สวัสดีครับ ผมวรเศรษฐ์พงษ์รุตปรีชา ทำไมคุณถึงต้องทำประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือประกันโรคร้ายแรง ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นการวางแผนทางการเงินในอนาคตครับ ลองคิดตามผมนะครับ ถ้าเราไม่มีประกัน แล้วบังเอิญว่าเราเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายแรง ซึ่งอาจเกิดขึ้นกับตัวเราหรือกับญาติของเรา และจำเป็นต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลกระทันหัน คุณมีเงินเพียงพอสำหรับรักษาตัวเองไหม มีเงินเก็บเท่าไหร่ มีกี่ล้าน ถ้าคุณโชคร้าย เป็นมะเร็ง เงินหนึ่งล้านบาทอาจไม่เพียงพอต่อการรักษา และนี่คือสาเหตุที่ผมมาทำคลิปนี้ครับ ในอดีตผมเป็นคนที่ไม่ชอบประกัน คิดว่าไม่มีประโยชน์ และเป็นการเสียเงินเปล่า แต่เมื่อได้ศึกษาจนเข้าใจ จึงทำให้ผมรู้ว่าประกันนั้นสำคัญกับทุกคนจริงๆ และจำเป็นต้องมี หรือคุณจะเลือกใช้ชีวิตโดยไม่มีหลักประกันใดๆ ไม่มีสิ่งรองรับให้กับครอบครัวของคุณ เรื่องการเกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นเรื่องธรรมดาตามหลักคำสอนของศาสนา ไม่ช้าก็เร็ว ทุกคนต้องเผชิญ และจะดีกว่าไหม ถ้าเราทำประกันตั้งแต่ตอนที่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ แล้วให้บริษัทประกันเข้ามารับความเสี่ยงแทนเรา ใช้เงินเพียงเล็กน้อย แลกกับความคุ้มครองมหาศาล เพราะความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน ถ้าผมถามว่า ถ้าคุณต้องตายในวันพรุ่งนี้ คุณจะรู้สึกอย่างไร จะคิดอย่างไร ลูกๆที่ยังเรียนหนังสืออยู่ ภรรยาของคุณจะอยู่ต่อไปอย่างไร ธุรกิจของคุณจะเดินหน้าต่อได้ไหม หรือคุณจะบอกครอบครัวว่า พ่อไปสวรรค์แล้วนะ หนี้ทั้งหมดให้แม่รับผิดชอบนะ ค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถ หาเงินกันเองนะ คุณจะบอกอย่างนั้นไหม ถ้าไม่มีประกัน เสาหลักของครอบครัวหายไป ธุรกิจอาจต้องปิดตัว ลูกน้องแยกย้าย ลาออก เพราะถ้าคนคนหนึ่งล้ม มันอาจหมายถึงทั้งครอบครัวล้มตาม แต่ถ้าคุณมีประกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง หรือแม้แต่แผนชดเชยรายได้เมื่อคุณต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล บริษัทประกันจะเข้ามาดูแลในจุดนี้ เช่น ประกันสุขภาพ คุณจะได้รับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชน ใกล้บ้านได้อย่างทันท่วงที เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต ไม่ต้องตื่นตีสี่ไปต่อแถวรับบัตรคิว รอตรวจรับยาในช่วงบ่าย หมดวันไปเปล่า ประกันสุขภาพยังมีโปรแกรมเหมาจ่าย ห้า ล้าน สิบ ล้าน ช่วยให้คุณอุ่นใจเมื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ในส่วนของประกันโรคร้ายแรงจะครอบคลุมถึง สี่สิบสี่ โรค เช่น มะเร็ง ตับ ไต หัวใจ ปอด หลอดเลือดหัวใจ สมอง และอีกหลายโรคที่ยังไม่ได้กล่าวถึง ซึ่งแผนนี้จะคุ้มครองแบบเจอจ่ายจบ อย่างน้อยคุณก็มีวงเงินหลักล้านเข้ากระเป๋า เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย ค่ารักษา ค่าเดินทางในยามจำเป็น ทุกวันนี้คนไทยป่วยเป็นมะเร็งปอดมากขึ้น เพราะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อาหารการกิน สารเคมี การดัดแปลงพันธุกรรม การบริโภคของหมักดอง อาหารสุกๆดิบๆ พยาธิใบไม้ในตับ ล้วนเป็นภัยเงียบที่พรากชีวิตผู้คนมานักต่อนัก สำหรับแผนชดเชยรายได้ เมื่อคุณต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล คุณสามารถกำหนดได้เองว่าจะรับชดเชยวันละเท่าไหร่ เปรียบเสมือนค่าตัวของคุณเมื่อคุณไม่ได้ทำงาน สูงสุดถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน อีกแผนที่ผมอยากแนะนำคือ ประกันทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จ่ายเบี้ยวหลักร้อยแต่คุ้มครองหลักล้านครับ เขาว่ากันว่า คนตายไม่สามารถเอาอะไรไปได้ แต่คนตายสามารถทิ้งภาระค่าใช้จ่าย และหนี้สินไว้ให้ครอบครัวได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน หากสนใจพูดคุยเพิ่มเติม ติดต่อผมได้เลยครับ คุณต่อ เอ ไอ เอ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สาม เก้า ไลน์ ทออดดี ยินดีให้บริการครับ